ไปหาเมียว่า
สวัสดีครับผม B-GOD นะครับ วันนี้จะมาสอนติดตั้งโปร ROV ของ iPhone นะครับ ผ่าน Gbox นะครับผม อย่างแรกนะครับให้ทุกคนโหลดตัวเกมมาก่อนนะครับผม
พี่ต้องเล่นถึง
พอโหลดตัวเกมเสร็จนะครับ ให้ทุกคนเข้า Gbox ได้เลยครับ
พี่ต้องเล่นถึง
แล้วก็กดลูกศร
ถึงอะไรอ่ะ
หันลงมุมขวาบนนะครับผม แล้วก็กดเลือกหาถ้าคุณไม่เจอไฟล์ให้กดเลือกหานะครับ
เที่ยงคืน
ได้ได้
กดหาสักสองรอบนะครับ ขวาล่าง จากนั้นก็หาเลยครับว่าตัวเกมทุกคนโหลดไว้อยู่ตรงไหนนะครับ
จาก หาถึงบ้าน 555
พอเจอตัวเกมแล้วก็กดไปได้เลยครับผม
เอาดีๆน้อง
มันจะขึ้นมาในนี้นะครับ
มีคิวไหม
หลังจากนั้นกดเข้าไปได้เลยครับผม
คิว น้องชายมีคิวอยู่คิวหนึ่งครับ
แล้วก็กด เป็นตัวหนังสือสีแดงอันแรกเลยนะครับผม แล้วกดตัวหนังสือสีเขียวด้านล่างได้เลยครับผม
อยากรู้ว่าทำไมร้านนี้แพงจัง
กด install ขวา ได้เลยครับผม
แพงเหรอน้อง
หลังจากนั้นกดติดตั้งครับ
เรื่องแล้วพี่แพงเหรอน้อง
เดี๋ยวรอมันติดตั้งสักครู่นะครับ เสร็จแล้วกด ตัวหนังสือสีแดงได้เลยครับผม แล้วก็รอมันติดตั้งเสร็จนะครับ
ของแพงคุณภาพดีตามราคา
หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับผม
ใช่ครับน้องน้องพูดถูกครับ
ให้ทุกคนคัดลอกคีย์โปรที่ตัวเองซื้อมานะครับ คัดลอกก่อนเข้าเกมนะครับผม
จัดไปน้องชาย
หลังจากคัดลอกคีย์โปรเข้ามาแล้วสามารถกดเข้าเกมได้เลยครับ
แอดเดมิซื้อร้านไหน พี่จะขายไปทำไม
เอา
iOS 50 มีไหม
เฮ้ย50มีไหม
เข้าเกมรอบแรกอาจจะเด้งหรือช้าหน่อยนะ
ไม่ทราบอ่ะน้อง
ทำไมไม่ใช้ฝีมือครับ
ครับผม รอมันโหลดทรัพยากรสักครู่นะครับ
ทำมาหากิน
จากนั้นให้มันโหลด
ได้ครับ
Data ของเกมนะครับผม หลังจากนั้นกดอนุญาตให้วางครับ
แอปลาก บ้าง 2012 จะร้านนี้
แล้วก็กด R ขวาซ้ายมือล่างได้เลยครับ เป็นการยืนยันคีย์นะครับ
แอปลากแก้ว
เข้าเกมครั้งแรกอาจจะค้างๆหน่อยนะครับผม ถ้าสมมติมันค้างเกินไปสามารถรีเกมได้แล้วเข้าใหม่ได้นะครับผม
ผมพูด
ขออนุญาตรีเกมนะครับ
ลากแล้วมันปวดนิ้ว
ลากลงส่วนนี้ว่ะ
ผมโหดเกิน
เรามาโหลด Data นะครับโหลด Data เสร็จกด
เอาดีเอาจริงน้อง
Summon ได้เลยครับผม รอมันเช็คคีย์นะครับ
ทีมมันยิงทะลุ
แค่นี้ก็กดโอเคได้เลยครับผม
ใช่เหรอ
แค่นี้ก็จะได้เมนูนะครับ วิธีเปิดเมนูนะครับ คุณเห็นมุมซ้ายบนไหมครับ มันจะมีเป็นดำๆอันเล็กๆอยู่นะครับ สามารถแตะเข้าไปได้เลย แตะมุมซ้ายบนจอ จะมีเมนูขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นการซ่อนนะ เป็นการซ่อนแบบว่าเนียนๆ ส่วนฟังก์ชันนะครับ ก็จะมีแบบว่า block report นะครับ ถ้าใครเล่นเนียนๆไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับผม แล้วก็เป็น hack map นะครับ แล้วก็แสดง cooldown แล้วก็โชว์ ulti ฝั่งศัตรูนะครับ แล้วก็โชว์ rank ฝั่งศัตรู
มันยิงทะลุ
สามารถสแปมแชทรัวๆได้นะครับผม
ใช่เหรอ
แล้วก็มี โชว์ชื่อตัวละครตอนแบนนะครับ แล้วก็โชว์ประวัติที่ถูกซ่อน แล้วก็สามารถตั้งชื่อตัวเองให้ยาวๆได้นะครับ
ห้า
แล้วก็ซ่อน UDID แล้วก็เป็นบั๊กระยะ skill นะครับ เป็นแบบว่า skill ได้ไกลขึ้น สวิตช์ปัดจอสามารถเปิดหรือไม่เปิดก็ได้นะครับ
มาดาระ
ก็คือถ้าแบบเล่นยัดพุ่มอะไรเงี้ย สามารถเปิดได้นะครับ เป็นการปัดจอ
ที่ใช้คืออะไร
เบียร์ครับ
ล็อกกล้องนี่คือเหมือนว่ามุมสูงครับล็อกมุมสูงอันนี้เป็นมุมสูงนะครับ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันยิงโหดเกิน
อันนี้เป็นมุมสูง
มันยิงคมเกินเนาะ
ไป ESP นะครับ อันนี้ก็เป็นพวกแสดงครับ เป็นการมองต่างๆ ไปก็เป็นพวกล็อกเป้าครับ
สวย
ล็อกเป้าเอลสูอะไรอย่างงี้สามารถปรับได้หมดเลยนะครับ
เออแต่ทีมเรามันโหดกว่าไง
ต่อไปเป็น mod skin ครับ สามารถปลดล็อก skin ได้ทุก skin นะครับ
แต่ทีมเรามันโหดกว่าไง
แล้วก็มีพวก
แต่ทีมเรามันโหดกว่าเนาะ
skin ปุ่ม skin ป้ายสังหารมีหมดเลยครับผม ตรงนี้เป็น auto ครับ เป็นพวก auto punish execute ต่างๆนะครับผม ต่อไปเป็นสับของครับ สับของเป็นแบบซื้อขายของ auto นะครับ
ถาวรคือเล่นถึงอัปเดตเหรอ
แล้วก็ตรวจสอบ cooldown 2 วิประมาณนี้ครับ สามารถซ่อนบันทึกการถ่ายจอนะครับ
ถามว่ามันอัปเดต
ถ้าเปิดก็จะมองไม่เห็นโปรนะครับผม
คือตรงนี้
ตอนนี้คือเมนูจอผมเปิดอยู่นะครับแต่คนดูอาจจะไม่เห็นนะครับผม
น้องดูไม่ได้ก่อน
สามารถปิดเปิดได้ครับ ตรงนี้เป็นติดต่อครับผม
แอด IMDb มันมีสอง
ก็เป็นของแอดมินนะครับ อันแรกจะเป็น
พี่ยิงตรงนี้
แอปฟ้าของคนทำนะครับผม ก็คือผมเอง แล้วก็เป็นหุ้นส่วนของผมเองครับ สามารถซื้อได้ทั้งสองคนนะครับผม
ไปกด
แล้วก็ต่อไปจะเป็นเว็บไซต์ครับ เป็นเว็บไซต์ของ B-GOD เองนะครับ สามารถซื้อคีย์ในนี้ได้เลยนะครับผม อยู่ในหมวดหมู่ ROV นะครับ หมวด ROV iOS นะครับผม มีหลายเกมนะครับ แล้วก็อีกเว็บนึงก็จะเป็นเว็บของ
ไม่เข้าใจ
หุ้นส่วนผมนั่นเองครับ สามารถซื้อขายได้เหมือนกันนะครับผม สามารถอุดหนุนได้ทั้งสองเว็บนะครับ ก็รีวิวฟังก์ชันประมาณนี้ครับ สอนติดตั้ง ไม่มีอะไรมากครับผม